สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาปัจฉิมนิเทศนักศึกษาเข้าฝึกประสบการณ์วิชาชีพช่างอากาศยานค่ะ นายมณฑลภาคสุวรรณรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเป็นประธานในพิธีปัจฉิมนิเทศนักศึกษาเข้าฝึกประสบการณ์วิชาชีพในสถานประกอบการของนักศึกษาสาขาวิชาช่างอากาศยานประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 โดยมีนาวาอากาศตรีบัญชาชุนสิทธิ์ประธานอนุกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษากลุ่มอาชีพอุตสาหกรรมการบินกล่าวรายงานณสำนักพัฒนาสมรรถนะครูและบุคลากรอาชีวศึกษา นายมณฑลภาคสุวรรณได้กล่าวว่าการปัจฉิมนิเทศนักศึกษาเข้าฝึกประสบการณ์วิชาชีพในสถานประกอบการของนักศึกษาสาขาวิชาช่างอากาศยานเพื่อให้นักศึกษาได้ใช้ประสบการณ์ในการออกปฏิบัติงานจริงและเพื่อให้เป็นไปตามข้อกำหนดของสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยสำหรับสถานศึกษาที่ได้รับการรับรองเป็นสถาบันการฝึกอบรมนายช่างอากาศยานภาคพื้นดินตามมาตรฐานขององค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศซึ่งนักศึกษาสาขาวิชาช่างอากาศยานจะต้องฝึกงานด้านการพัฒนาอุตสาหกรรมซ่อมบำรุงอากาศยานตามข้อกำหนดตาม requirement ของสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยโดยกิจกรรมปัจฉิมนิเทศในครั้งนี้เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ที่ได้รับจากการฝึกประสบการณ์วิชาชีพแก้ปัญหาอุปสรรคข้อเสนอแนะและเป็นขวัญกำลังใจให้กับนักศึกษาสาขาวิชาช่างอากาศยานในการออกปฏิบัติงานจริงรวมถึงการนำไปเป็นแนวทางในการพัฒนาการฝึกประสบการณ์วิชาชีพในรุ่นต่อไปซึ่งมีนักศึกษาเข้าร่วมฝึกประสบการณ์วิชาชีพจำนวนทั้งสิ้น 84 คนและจำนวนครูผู้ควบคุม 18 คน ด้านนาวาอากาศตรีบัญชาชุนสิทธิ์ประธานอนุกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษากลุ่มอาชีพอุตสาหกรรมการบินได้กล่าวว่า คณะอนุกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษากลุ่มอาชีพอุตสาหกรรมการบินร่วมกับคณะกรรมการขับเคลื่อนศูนย์บริหารเครือข่ายการผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาสาขาวิชาช่างอากาศยานและสถานศึกษาที่จัดการเรียนการสอนในสาขาวิชาช่างอากาศยานจำนวน 6 แห่งได้แก่ 1. วิทยาลัยเทคนิคถาง 2. วิทยาลัยเทคนิคสัตหีบ 3. วิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง 4. วิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการ 5. วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี และ 6 วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น จัดส่งนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส.
ในสาขาวิชาช่างอากาศยาน เข้าฝึกประสบการณ์วิชาชีพในสถานประกอบการจำนวน 2 แห่ง คือบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน และบริษัทบางกอกแอร์เวย์จำกัดมหาชน ซึ่งเป็นศูนย์ซ่อมบำรุงที่ได้มาตรฐานระดับโลก และเป็นศูนย์ฝึกอบรมในสภาพแวดล้อมการทำงานจริง